ในทางเลือกขอเลือกขอกู้แล้วก็ขอคืนเนี่ยนะคะ จุดประสงค์สำคัญของการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยคิดว่าข้อดีที่ผู้ประกันตน จะได้รับเนี่ยคืออะไรคะ
ข้อดีก็1ผู้ประกันตนสามารถเลือกได้ตามเจตนารมณ์ที่ต้องการ
ค่ะ
ว่าอยากได้บำเหน็จหรือบำนาญเพราะตอนนี้ก็ยังมีการอุทธรณ์กันอยู่
ค่ะ
อยากได้บำเหน็จส่งครบ180
ค่ะ
เดือนแต่อยากได้บำเหน็จอยากได้เงินก้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีบางรายที่ขอแต่ด้วยเจตนารมณ์ของกฎหมายประกันสังคมก็อยากจะจ่ายบำนาญเพื่อให้คุณอยู่ได้
ค่ะ
ใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานเนาะ
อืม
เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคุณจำเป็นเราก็เลยต้องออกกฎหมายฉบับนี้มาว่าถ้าจำเป็นก็ต้องให้เขาเพื่อเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในช่วงที่
ค่ะ อืม
ความจำเป็นของเขานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ของ ทางประกันสังคมว่าเปิดโอกาสให้เขามีทางเลือกมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากำหนดแค่ว่าเท่านี้เท่านี้แล้วพอกฎหมายกำหนดว่าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปจ่ายให้ไม่ได้ถ้าจ่ายเจ้าหน้าที่ก็ผิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นออกกฎหมายให้เขาเลือก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้สบายใจนะคะแล้วก็ไม่มีข้ออุทธรณ์เข้ามาอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านโฆษกมีคนกังวลเรื่องสถานะทางการเงินของประกันสังคมอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะและยิ่งพอมีการออกทางเลือกตรงนี้มาให้กู้ได้ขอคืนได้ให้ทางเลือกเนี่ยคนก็อาจจะมีความกังวลกับเรื่องนี้มีอะไรที่อยากจะชี้แจงแล้วก็ทำให้ผู้ประกันตนได้สบายอกสบายใจมากขึ้นไหมคะ
ค่ะทางกระทรวงการคลังก็ให้เราไปชี้แจงมาแล้วนะคะว่า
ค่ะ
เนื่องจากท่านก็กังวลเช่นเดียวกันว่าเสถียรภาพของกองทุนจะเป็นอย่างไรเราก็ไปชี้แจงว่าการที่เราออกกฎหมายมา3ขอเนี่ยเรามีกฎหมายรองคือกฎหมายลูกที่จะดูแลอยู่แล้วว่าจะ support ตัวเองอย่างไรที่จะไม่ให้เงินสูญไป
อืม ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นกฎหมายลูกเนี่ยก็มีข้อกำหนดว่าต้องได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เป็นเงินเท่าไหร่กำหนดอยู่แล้วค่ะ
อืม
กำหนดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนไม่ขอกู้ทั้งหมดเป็นแสนๆหรอกค่ะ <laughs> เชื่อเถอะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่จำเป็นเขาก็กลัวว่าพออายุ55สิ้นการเป็นผู้ประกันตนมาแล้วเนี่ยเขาจะได้บำนาญน้อยลง
55 อืมอืม
เขาก็ไม่อยากทำแบบนั้นเขาก็
ค่ะ
มีแต่บางคนที่เงินเดือนเขาสูงกว่า 15,000 เขาจะมาถามว่า เก็บเพิ่มได้ไหมประกันสังคมเขาอยากได้บำนาญมากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืมค่ะ
เราก็ยังไม่มีการคำนวณอย่างนั้นก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเราเคยประชาพิจารณ์มา5ภาคแล้วนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
การจะขึ้นเงินสมทบฐานเงินสมทบจาก 15,000 เนี่ย เคยมาแล้วว่าขึ้นเป็นขั้นบันได5 ปีผ่านมาแล้วก็ยังขึ้นไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีเราก็ทราบนะเศรษฐกิจยังไม่ดีเราก็ไม่กล้าขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แต่เชื่อเถอะค่ะ ประกันสังคมเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยนึกถึงผู้ประกันตนทั้งนั้นนะคะ
อืมอืม
การขึ้นเนี่ยการขึ้นฐานเดือนค่าจ้างเนี่ยนะคะเพื่อผลประโยชน์ของท่านทั้งนั้นเลยถ้าท่านว่างงานท่านก็จะรับเพิ่มขึ้นจาก 7,500 เป็น 10,000 บาทต่อเดือนนะคะถ้าท่านคลอดบุตรท่านก็รับ
ค่ะ
50% 90 วันท่านก็ได้รับจาก 7,500 ก็เป็น 10,000 ต่อ 1 เดือนนะคะทุกคนขาดรายได้เจ็บป่วย ทุพพลภาพ
อืม
ซึ่งทุพพลภาพตอนนี้ในกฎหมาย3ขอเราก็มีแก้ไขจาก 50% เป็น 70% ซึ่งถ้าเป็นเงินฐานเงินเดือน
อืม
20,000 70% ท่านยิ่งจะได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งผู้ทุพพลภาพของประกันสังคมเนี่ยเราไม่ดูแลแค่ว่าเราจ่ายเงินทุพพลภาพให้เรามีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานนะคะที่อยู่5ภาคนะคะที่ดูแลคนที่เจ็บป่วยที่เป็นหมายถึงว่า อาจจะแขนขาดขาขาดเราทำแขนเทียมขาเทียมให้เราให้เข้าศูนย์ฟื้นฟูอาจจะ อ่อนแรงซ้ายขวาเราก็ไปกายภาพบำบัดให้อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็เพิ่มสิทธิประโยชน์อยู่หลายส่วนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ